สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ วันนี้วิ่งงานน่าจะวันสุดท้ายนะ เพราะว่า เขาเอาพอดินแล้วครับ มาไม่ทันเลย เรามาตอนเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราจอดรอก่อน น่าจะพอแล้วนะ เพราะว่าเขาสั่งจอดแล้ว
パーキングブレーキを引いてください。パーキングブレーキを引いてください。
โว้ยเอาไป เร็ว
น้องชื่ออะไรอ่ะ น้องชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ยซื้อมาฝากพี่ด้วยน่ารักจังเลย เอ๊ะยังไม่ได้คุยกันเลยจะไปแล้ว อะไรบ๊ายบายอะไรครับ อันนี้สาวอยู่บ้านไหนนี่ อยู่บ้านไหน ฮะ อยู่บ้านไหน เอ้ย <laughs> ไปไหนโน่ไม่พูดไม่จาอะไรเลยบอกเอามาให้เฉยๆนี่นะ ใส่ยาพิษไหมเนี่ย ฮะ <laughs> อะไรนะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไหน เปิดหน้าให้ดูหน่อยวะ <laughs> ซื้อน้ำมาฝาก ใส่ยาพิษไว้เนี่ย ไม่ใช่ใส่ยาพิษให้กินเหรอ เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนครับ โอ้โอ้เว้ยผู้สาวซื้อมาฝากอะธรรมดาที่ไหน อืม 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 อร่อยมากนะครับ สุดยอดเลย โอ้อร่อยมาก ไม่หวานแล้วก็เอ้ยแต่มันหวานไปหน่อยนะแต่มันก็อร่อยอ่ะ ผมทานติดหวานอยู่แล้วแต่ ไม่หวานจนเลี่ยนอ่ะ คาปูชิโน่ กาแฟนี่กินเยอะๆมันติดนะไม่รู้เป็นไรถ้าไม่ได้กินวันหนึ่งมันทำงานไม่ได้เลย ถ้าสมมุติเราไม่ได้กิน หนึ่งวันอะ ทำงานไม่ได้เลยนะครับ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ คนอื่นเป็นไหมแต่ผมเป็นนะ แต่บางวันไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรบางวันไม่ได้กินเนี่ยทำงานไม่ได้ แต่โดยปกติแล้วก็ เป็นคนชอบกิน กาแฟอยู่แล้ว ผมกินโกโก้ไม่ได้ โกโก้กินแล้วปวดหัวกินแล้วเป็นไข้เลยโกโก้ ไม่รู้เป็นไรนะแต่ก่อนนะกินได้ทีนี้มันมาช่วงหนึ่งอ่ะมันกินไม่ได้ไม่รู้เป็นไร คือถ้ากินปุ๊บรู้ว่าเป็นโกโก้นี่ผมไม่กินเลยกินไม่ได้ครับ ต่อให้เป็น น้ำชงน้ำพวกแบบอเมซอนอะไรเงี้ยโกโก้อ่ะ กินไม่ได้เลย ตามร้านทำอะไรเงี้ยโกโก้นมต่อให้ผสมนมผสมอะไรกินไม่ได้ น้ำนะเฉพาะน้ำแต่ว่าช็อกโกแลตอะไรให้กินได้อยู่ ใครเป็นแบบผมบ้างกินแล้วแบบมันแบบใจสั่นเลยโกโก้อะ มันเป็นอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่โอวัลตินไม่เป็นไรโอวัลตินกาแฟแต่กาแฟผมจะไม่ชอบกินแบบเป็นแก้วอย่างนี้กาแฟจะชอบกินไอ้กาแฟกระป๋อง แต่ว่าถ้าเป็น น้ำชงจะกินแค่พวกแบบ บลูฮาวายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโกโก้อะไรเงี้ยโอวัลตินก็ไม่ค่อยชอบนะน้ำชง มันรู้สึกว่ากินไปแล้วมันเหมือนจะเป็นไข้เลย ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับกาแฟ แปลกเหมือนกันเนาะคนเรา ทำไมมันไม่เหมือนกันนะ วันนี้ครูโบก็ทำงานเนาะที่ทำงานอยู่ติดกันกับที่เราถมเลย ก็เลยซื้อน้ำมาฝาก หมาน้อย เส้นนี้ที่เราเคย มาถมนะครับมาถมท่อตรงนี้ มันแตกหมดแล้วถมปีไม่ถึงปีนะแตกหมดแล้วอะ ถ้าตอนเจ้ายักษ์อยู่ตอนที่ ผมจมในวัดอะ ถมไม่ถึงปีพังหมดเลย ไหนวะตรงไหนนี่เกือบถึงแล้ว เดี๋ยวเราพาไปชมมัน ไม่รู้ว่าแหนมหักหรือเปล่าเนี่ยเสียวมากเลย ทางมันขี้เหร่มากโคตรขี้เหร่ครับ รถไถก็ดันไม่ได้อะ ต้องเอารถไถใหญ่ดัน นี่ถึงแล้วครับตรงที่เรามาถมปีที่แล้วมันก็ปีที่แล้วแหละ เพราะว่า ปีนี้มันก็เพิ่งปีนี้ นี่ตรงนี้ จำได้ไหมครับใครจำได้บ้าง ที่มันมีท่อที่พี่เหลาเกือบดันท่อ เนี่ย เห็นไหม ตรงเนี้ย ถล่มอีกแล้วครับไม่อยู่ครับโอ้โห ทำยังไงก็ไม่อยู่ มันน้ำเซาะครับ แถวนี้เป็นภูเขาด้วย ทำยากครับแถวนี้เป็นภูเขา เขาย้ายแล้ว ย้ายแล้วมั้ง ย้ายกลับบ้านมั้ง เขาพอแล้วไม่ใช่หรอ น่าจะพอแล้วแหละ แต่เขาบอกว่าพอแล้วน่าจะกลับบ้านเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปคลิปนี้บ๊ายบายครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ไมโครหาย <laughs>